เสียงเชียร์จากแฟนบอลกว่า ห้าหมื่น ชีวิตในสนามราชมังคลากีฬาสถานดังก้องไปทั่วราวกับแผ่นดินไหวเมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและอารมณ์พลุ่งพล่านเกมนี้ไม่ใช่เพียงชัยชนะธรรมดาธรรมดาที่เกิดขึ้นในสนามฟุตบอลแต่คือชัยชนะครั้งที่เก้าติดต่อกันของทีมชาติไทยภายใต้การคุมทีมของฮัสสันบราวน์กุนซือชาวอังกฤษผู้เคยถูกตั้งคำถามและวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักตั้งแต่วันแรกที่เข้ามารับตำแหน่งหลายคนสงสัยในสไตล์การทำทีมของเขาสงสัยในประสบการณ์ที่อาจไม่เข้ากับฟุตบอลเอเชียแต่ คืนนี้ทุกข้อสงสัยถูกกลบมิดด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทุกเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องทุกหยาดเหงื่อที่ไหลรินบนใบหน้าของนักเตะทุกวินาทีแห่งความเชื่อมั่นและความสามัคคีที่รวมกันเป็นหนึ่งได้หล่อหลอมกลายเป็นพลังมหาศาลที่ทำให้ฟุตบอลไทยกลับมาเป็นศูนย์กลางความภาคภูมิใจของคนทั้งชาติอีกครั้งและสำหรับแฟนๆที่ติดตามช่องไทยลีกอินไซต์ของเรานี่คือช่วงเวลาที่เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังชัยชนะนี้แบบละเอียดยิบเพื่อให้คุณไม่พลาดแม้แต่รายละเอียดเดียว ค่ำคืนนี้ชื่อของจูดหรือที่รู้จักกันดีในวงการฟุตบอลว่าจูดศิวกรเบลได้กลายเป็นคำที่คนทั้งประเทศพูดถึงและแชร์กันอย่างล้นหลามบนโซเชียลมีเดียเขายืนอยู่ตรงกลางสนามด้วยรอยยิ้มบางๆที่แฝงไปด้วยความหมายลึกซึ้งแววตาของเขาเปี่ยมไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจหลังจบเกมที่ทีมชาติไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้อย่างสุดมันด้วยสกอร์ สองถึงหนึ่ง ประตูที่เต็มไปด้วยดราม่าและความตื่นเต้นเขายกมือไหว้แฟนบอลรอบสนามอย่างสุภาพก่อนจะยกไมค์ขึ้นพูดในระหว่างการสัมภาษณ์หลังเกมเสียงของเขานิ่งแต่หนักแน่นดังก้องไปทั่วสนาม ผมเลือกทีมชาติไทยด้วยหัวใจไม่ใช่เรื่องเฟกไม่ใช่กลยุทธ์ทางอาชีพแต่มันคือความจริงที่ผมรู้สึกตั้งแต่เด็กผมเป็นไทยครับประโยคนั้นเพียงคำเดียวสะกดให้คนทั้งสนามเงียบกริบราวกับถูกมนต์สะกดก่อนที่เสียงปรบมือจะดังกระหึ่มตามมาเป็นระลอกยาวนานราวกับคลื่นทะเลที่สาดไม่หยุดยั้งแฟนบอลบางคนร้องไห้ด้วยความซาบซึ้งบางคนโบกธงชาติไทยอย่างสุดแรงบางคนยกมือถือขึ้นถ่ายคลิปซ้ำๆเพื่อเก็บช่วงเวลาประวัติศาสตร์นี้ไว้ในความทรงจำมันไม่ใช่แค่คำพูดของนักเตะลูกครึ่งที่เลือกเส้นทางหนึ่งในชีวิตแต่มันคือสัญลักษณ์ของกอ หาระเลือกหัวใจไทยอย่างแท้จริงที่จุดประกายแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่และสำหรับผู้ชมช่องไทยลีกอินไซต์เราจะพาคุณไปสำรวจว่าทำไมคำพูดนี้ถึงกลายเป็นไวรัลและมันส่งผลกระทบอย่างไรต่อวงการฟุตบอลไทยในระยะยาว ก่อนหน้านี้หลายคนเคยตั้งข้อสงสัยและถกเถียงกันอย่างดุเดือดบนโซเชียลมีเดียว่าจู๊ดเบลที่เคยเติบโตและฝึกฝนในอะคาเดมีของสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีและใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในอังกฤษจะมีความผูกพันกับฟุตบอลไทยมากแค่ไหนบางคนถึงกับตั้งกระทู้ถามว่าเขาจะเข้าใจวัฒนธรรมไทยหรือไม่แต่เกมนี้และคำพูดที่ออกมาจากใจของเขาได้ทำให้คำถามเหล่านั้นหมดสิ้นไปอย่างสิ้นเชิงเขาคือชายหนุ่มที่สวมเสื้อหมายเลขเก้าที่แฟนบอลไทยรอคอยมานานหลายปีหลังจากยุคทองของสรายุทธชัยคำดีหรือโจห้าหลาที่เคยสร้างตำนานไว้ได้ผ่า นั้นพ้นไปนานวันนี้ไทยมีหัวหอกที่ไม่เพียงแต่ยิงประตูได้อย่างเฉียบขาดและมีเทคนิคระดับโลก แต่ยังมีหัวใจที่สั่นไหวไปพร้อมกับเพลงชาติไทยทุกครั้งที่มันดังขึ้นในสนามลองนึกภาพดูสิครับถ้าคุณเป็นแฟนบอลตัวยงคุณจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นนักเตะที่เลือกรากเหง้าของตัวเองแบบนี้และในช่องไทยลีกอินไซต์เราจะพาไปย้อนดูเส้นทางชีวิตของจู๊ดตั้งแต่เด็กจนถึงวันที่เขาตัดสินใจเลือกทีมชาติไทยซึ่งเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและแรงบันดาลใจที่คุณต้องไม่พลาด ข้างสนามฮัสสันบราวน์ยืนกอดอกมองลูกทีมของเขาด้วยรอยยิ้มที่ยากจะอธิบายได้เต็มที่ มันเป็นรอยยิ้มของผู้ชนะที่ผ่านการต่อสู้มาอย่างหนักหน่วงเขาไม่ใช่โค้ชที่พูดเยอะหรือชอบออกสื่อแต่การทำงานอย่างเงียบๆด้วยความทุ่มเทการบริหารจัดการทีมอย่างเข้าใจจิตใจนักเตะและการสร้างระบบการเล่นที่มั่นคงทำให้ทีมชาติไทยค่อยๆกลับมามีเอกลักษณ์และความแข็งแกร่งอีกครั้งเขาเลือกใช้ผู้เล่นผสมผสานระหว่างนักเตะที่เติบโตในต่างแดนอย่างจู๊ดเบลกับแข้งไทยแท้ที่ฝึกฝนในระบบไทยลีกเช่นธนวัฒน์ซึ่งจิตถาวรผู้เล่นที่มีวิสัยทัศน์ สอนในการจ่ายบอลยอดเยี่ยมเอกนิษฐ์ปัญญาที่มีเทคนิคแพรวๆสุพนัทเหมือนตาดาวยิงรุ่นใหม่ที่เร็วและเฉียบคมและแน่นอนแตงโมภูมิใจดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ได้รับฉายาจากแฟนบอลว่าเพลย์เมคเกอร์หน้าใสเพราะใบหน้าที่ดูเด็กแต่ฝีเท้าที่ไม่ธรรมดาเลยสักนิดลองคิดดูสิครับว่าถ้าทีมชาติไทยชุดนี้สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัวขนาดนี้แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไรช่องไทยลีกอินไซต์จะพาไปวิเคราะห์แท็กติกของฮัสสันแบบละเอียดเพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไมทีมถึงชนะติดต่อกันถึงเก้านัด เกมคืนนี้เริ่มต้นด้วยความกดดันสูงจากทีมเยือนอย่างเกาหลีใต้ที่จัดผู้เล่นชุดใหญ่บุกมาเต็มพิกัดนำโดยสตาร์ดังระดับเอเชียที่หลายคนรู้จักดีแฟนบอลไทยหลายคนยังกังวลใจและกัดเล็บรอคอยแต่เพียงนาทีที่ สิบสอง เท่านั้นไทยก็ได้โอกาสทองที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดเมื่อแตงโมลากบอลทะลุจากกลางสนามด้วยความเร็วและความมั่นใจก่อนแทงบอลทะลุช่องให้จู๊ดหลุดเข้าไปยิงด้วยเท้าขวาอย่างเฉียบขาดบอลพุ่งเสียบเสาไกลราวกับถูกโปรแกรมไว้สนามราชมังคลาแทบจะระเบิดด้วยเสียงเชียร์ที่ดังกระหึ่มธงชาติไทยปลิวไสวทั่วอัฒจันทร์เสียงตะโกนจู๊ด จู๊ดดังสะท้อนจากทุกมุมของสนามมันเป็นประตูที่ไม่เพียงแต่เปิดสกอร์ หนึ่งถึงศูนย์ แต่ยังจุดประกายความหวังให้กับแฟนบอลทั้งประเทศและสำหรับใครที่พลาดชมเกมนี้ช่องไทยลีกอินไซต์มีไฮไลท์เต็มๆพร้อมวิเคราะห์จังหวะนี้แบบช็อตต่อช็อตเพื่อให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในสนามจริงๆแตงโมวิ่งเข้าไปกอดจู๊ดแน่นทั้งคู่ยิ้มกว้างและตะโกนไทยแลนด์พร้อมกันก่อนที่เพื่อนร่วมทีมจะเข้ามารุมฉลองอย่างสนุกสนานมันเป็นภาพที่สื่อทุกช่องต้อง replay ซ้ำไม่รู้กี่ครั้งเพราะมันไม่ได้ หัวใจและคืนนี้ผมเห็นว่าฟุตบอลไทยกลับมามีหัวใจที่เต็มเปี่ยมอีกครั้งมันทำให้ผมหวนนึกถึงยุคสมัยของตัวเองไม่เพียงแต่ในไทยเท่านั้นสื่ออังกฤษอย่างเดอะการ์เดียนยังลงบทความชื่นชมอย่างละเอียดว่าจู๊ดเบล 's Thai had chance พร้อมบรรยายถึงความกล้าหาญในการเลือกทีมชาติไทยแทนที่จะรอเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนต่อไปเพราะเขาเชื่อมั่นในรากเหง้าของตัวเองและอยากสร้างความเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเตะลูกครึ่งทั่วโลกและสำหรับผู้ชมช่องไทยลีกอินไซต์เอ ราจะแปลและวิเคราะห์บทความนี้ให้ฟังแบบเต็มๆเพื่อให้คุณเข้าใจมุมมองจากต่างชาติ ค่ำวันนั้นจูดกลับไปที่โรงแรมที่พักในย่านหัวหมากเขาเปิดโทรศัพท์ดูข้อความที่เพื่อนๆและครอบครัวส่งมาอย่างล้นหลามบางคนจากอังกฤษแสดงความยินดีและบอกว่าภูมิใจในตัวเขาบางคนจากเชียงใหม่ที่เป็นญาติฝั่งแม่ส่งรูปครอบครัวกำลังถือธงชาติไทยและเชียร์เขาอยู่หน้าทีวีเขายิ้มกว้างและพูดเบาๆกับตัวเองว่านี่แหละบ้านของผมจริงๆที่ที่ผมรู้สึกอบอุ่นที่สุดแตงโมเดินเข้ามาเคาะประตูห้องด้วยรอยยิ้มพี่จูดไปกินข้าวกันครับมีต้มยำกุ้งรสเด็ดกับข้าวผัดปูที่ร้านใกล้ๆโรงแรมทั้งสองหัวเราะร่วนก่อนเดินออกจากห้องไปพร้อม อมกันเสียงพูดคุยของพวกเขาแทรกไปกับเสียงเพลงชาติไทยที่ยังดังเบาๆจากโทรศัพท์ของใครบางคนในลิฟต์มันเป็นคืนที่คนไทยทั้งประเทศหลับไปพร้อมกับความสุขความภาคภูมิใจและความหวังที่สดใสและช่องไทยลีกอินไซต์จะพาไปตามติดชีวิตหลังเกมของนักเตะเหล่านี้เพื่อให้คุณรู้จักพวกเขามากขึ้น ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกำลังรออยู่ข้างหน้าและไม่มีใครรู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนแล้วคือทีมชาติไทยกำลังกลับมาอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับความเชื่อที่ไม่มีวันดับลงจูดยังคงซ้อมอย่างหนักในวันต่อมาเขาใช้เวลาหลังซ้อมพูดคุยกับเยาวชนที่มารอดูการฝึกซ้อมบริเวณขอบสนามเขาบอกกับเด็กๆด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่าอย่ากลัวที่จะฝันใหญ่และอย่าลืมว่าคุณคือคนไทยไม่ว่าคุณจะเกิดที่ไหนหรือเติบโตมาอย่างไรถ้าหัวใจคุณเป็นไทยคุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ได้เหมือนผมเร่อ มาจากก้าวเล็กๆแต่สม่ำเสมอเด็กชายคนหนึ่งที่สวมเสื้อเบอร์เก้าวิ่งเข้ามากอดเขาแน่นแล้วพูดด้วยความตื่นเต้นผมอยากเป็นแบบพี่จูดครับอยากยิงประตูให้ทีมชาติจูดลูบหัวเด็กคนนั้นแล้วยิ้มกว้างงั้นก็เริ่มซ้อมวันนี้เลยสิผมจะคอยเชียร์นายเองภาพนั้นถูกถ่ายโดยผู้สื่อข่าวคนหนึ่งและกลายเป็นภาพไวรัลที่ได้รับการแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียอีกครั้งพร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่าหัวใจลูกผู้ชายชื่อไทยซึ่งจุดประกายให้เด็กๆหลายคนหันมาสนใจฟุตบอลมากขึ้นและช่องไทยลีกอินไซต์จะมีตอนพิเศษสัมภาษณ์เยาวชนเหล่านี้เพื่อ ออกแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลไทยกำลังเติบโตจากรากฐาน ในช่วงค่ำของวันนั้นแฟนบอลเริ่มรวมตัวกันที่หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานเพื่อจุดเทียนแสดงความขอบคุณทีมชาติไทยบรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเพลงชาติไทยจะไม่แพ้ที่ดังก้องทั่วบริเวณเด็กๆคนแก่วัยรุ่นและครอบครัวต่างยิ้มกว้างและพูดคุยกันถึงเกมเมื่อคืนอย่างสนุกสนานไม่มีการแบ่งแยกไม่มีเสียงบ่นหรือวิจารณ์มีเพียงความภูมิใจในสิ่งเดียวกันที่รวมทุกคนเป็นหนึ่งค่ำคืนนั้นกรุงเทพเต็มไปด้วยสีธงไตรที่ปลิวไสวทั่วทุกถนนหนทางและชื่อของจูดแตงโมและฮัสสันกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคใหม่ของฟุตบอลไทยที่ใคร ระระก็จะไม่มีวันลืมมันคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมและสำหรับแฟนๆช่องไทยลีกอินไซต์เราจะคอยอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยเพื่อให้คุณไม่พลาดแม้แต่แมตช์เดียวจงติดตามเราไว้แล้วเราจะพาคุณไปสู่ใจกลางของฟุตบอลไทยกันต่อไป